สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนๆ สร้างแขนเสื้อแฟชั่นนะคะ เป็นแขนไขว้ปลายแขนนะคะ แบบตามหน้าปกเลย เสื้อแขนแบบนี้ทำไม่ยากนะ เพียงแต่จะสับสนตอนที่เราแยกแพทเทิร์นแค่นั้นเอง พอดีจะทำตัวอย่างแขนนะคะ ส่งให้ลูกค้าก็เลยจะแบ่งปันให้เพื่อนๆดูเลยค่ะวิธีสร้างแพทเทิร์นนะคะ แล้วก็จะเย็บให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นย่อส่วนแต่ตัวเลขที่ก็จะบอกวิธีแยกการแยกกี่เซนกี่นิ้วจะเป็นตัวเลขจริงนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ สร้างแขนเสื้อพื้นฐานขึ้นมาก่อนนะคะ ที่ อี พี เพื่อนๆไปดูที่ อี พี ห้าสิบเจ็ด นะคะ วิธีสร้างแขนเสื้อ แขนเสื้อจะเป็นแขนเสื้อยาว ประมาณพวกเสื้อ แขนสามส่วนสี่ส่วนประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้ก็จะกำหนดความยาวเสื้อนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สิบเจ็ด นิ้วจากตรงนี้จากจุดนี้ลงมาประมาณ สิบเจ็ด นิ้วหรือ สี่สิบห้า เซนประมาณนั้นนะคะ แล้วแต่จะยาวอยู่ประมาณประมาณนี้นะคะ พอเราทำแขนเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยกำหนดปลายแขนนะคะ เพื่อนขาไม่ต้องไม่ต้องเล็กนะ ปลายแขนจะเขาจะไขว้ตรงปลายแขนประมาณนี้ ประมาณนี้แขนเสื้อจะไม่ไม่เล็กนะคะ จะไม่ทำแขนเสื้อเล็กเพราะว่าเวลาเขาไขว้เขาจะกระทุ้งขึ้นมานะคะ จะได้แลดูแบบเป็นดีไซน์นะคะ ปลายแขนไม่ต้องให้ฟิตมากนะคะ อย่าให้ฟิต วัดแบบหลวมหน่อย พอเราสร้างแขนเสื้อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะประมาณนี้ ความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วหรือ สี่สิบห้า เซนประมาณนั้นนะคะ สี่สิบห้า เซน นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขจริงนะคะ จากเส้นตรงนี้เป็นเส้นกลาง เส้นใต้ท้องแขนนะคะ วัดขึ้นมาจากจุดนี้ขึ้นมานะคะ จากจุดนี้วัดขึ้นมา สิบห้า เซนนะคะ จากจุดนี้ สิบห้า เซน จากจุดนี้วัดขึ้นมา สิบห้า เซนค่ะ สิบห้า เซนค่ะ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ ขีดเส้นให้เกิดเส้นลักษณะนี้ ไม่งงเนาะ นี่ค่ะ ต่อมาเราจะตัดออก แขนหน้า แขนหลัง เขียนไว้นะคะ ตัดตรงกลางแขนนะคะ ตัดตรงเส้นกลางแขนนี่ค่ะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เราจะมาแยกนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นหลังไว้ก่อน ชิ้นหน้าไว้ก่อนนะ ให้เกิดลักษณะนี้ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ แคป แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ทันแคปไว้ กระดาษมารอง ทำชิ้นหลังก่อนนะคะ ติด กลางแขนตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ ติดเอาไว้นะ นี่ค่ะ เราจะแยกออกมาจากจุดนี้นะคะ จากจุด จากจุดนี้มาหาจุดที่เราตัดแยกนะคะ สิบห้าเซน นะ แยก สิบห้า สิบห้าเซนนะคะ ซี เอ็ม แล้วขีดนะคะ ทีนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัด แบบนี้ค่ะ วางจากจุดที่เราแยกนะคะ เป็นเส้นขนานนะ นี่ค่ะ จากจุดนี้ นี่ค่ะ ขีดแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นนี้ด้วยนะคะ จากจุดนี้ จากจุดนี้มาห้าเซนนะคะ จากจุดนี้วัดมาห้าเซนค่ะ จากจุดนี้วัดมาห้าเซน จากจุดนี้ห้าเซนเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ให้เกิดเส้นลักษณะนี้ แล้วนำแผ่นนี้นะคะ แผ่นด้านชิ้นหน้านะคะ แผ่นชิ้นหน้า วางเส้นขนานตรงเส้นที่เราขีดมา เห็นไหมคะ จากจุดนี้มานะคะ วางเลย แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ห้าเซน เห็นไหม จากจุดนี้ห้าเซน ให้เขาชนกันนะคะ จากจุดนี้ห้าเซน จุดนี้ห้าเซน ตรงนี้ก็ให้ตรงห้าเซน จุดนี้ก็ห้าเซน ตรงปลายนี้ให้ตรงกันนะคะ จากจุดนี้ ให้ตรงตรงเส้นห้าเซนที่เราวัดออกมานะคะ ไม่งงนะ นี่ค่ะ พอเราเกิดเส้นลักษณะนี้เสร็จแล้วนะคะ ตรงจุดข้างแขนจะเป็นให้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ไม่งงนะ ตรงข้างแขนเขาเป็นเส้นหัก จากจุดนี้มาจุดนี้เขาหัก เราโค้งนะคะ ขีดแต่งให้เขาเป็นเส้นโค้งนะคะ นี่ค่ะ จากจุดนี้ เขาหัก เราจะต้องแต่งเส้นใหม่ สองข้างต้องทำเหมือนกัน ด้านนี้เช่นกัน ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ นี่ค่ะ โค้งนะคะ ในส่วนของท้องแขนของเรา ถ้าเราไม่แต่งใหม่เขาจะหักเส้นจะหักนะคะ นี่ค่ะ แต่งเลย ในส่วนของปลายแขนนะคะ ในส่วนของปลายแขนตรงนี้ เราก็แต่งเขาให้สวยงามนะคะ ตรงจุดนี้ นี่เลย นี่ค่ะ แต่งโค้งนะคะ ไม่เอาเส้นหักมุม จากจุดนี้เราก็แต่งเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ แต่งให้เขาเป็นโค้งนะคะ ให้เขาเป็นขีดเป็นเส้นโค้งนี่ค่ะ จากจุดนี้นะคะ ที่เราวัดออกมาห้าเซน จุดนี้ ถูกไหมคะ จากจุดนี้ห้าเซน จุดนี้ก็ห้าเซนเช่นกัน นี่ค่ะ ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะ นี่ค่ะ แยกตัวเลขตามที่ก้อยบอกเลยนะคะ เป็นตัวเลขจริงนะ ตัวนี้จะเป็นแขนย่อส่วน ก็จะทำตัวอย่าง ส่งไปกับแพทเทิร์นให้ลูกค้าว่าเย็บแบบนี้นะ แต่เป็นย่อส่วนนะคะ นี่ค่ะ แขนเราจะตัดสอง อ่า ตรงเนี้ยจะเป็นแขนหนึ่ง แต่ก็จะตามเย็บให้ดูแขนหนึ่งนะคะ แขนเดียวนี่ค่ะ เราก็ตัดเลย ตัดเลยนะคะ แล้วกลิ้งเลยนะคะส่วนที่ที่ก้อยบอกว่า ห้าเซนจากจุดนี้มา ห้าเซน เห็นไหม จุดนี้ ห้าเซน เช่นกัน ตรงนี้เราจะเจาะนะคะ เราจะเจาะ นี่เลย นี่ค่ะ อันนี้จะเย็บให้ดูคร่าวๆนะคะ จะเย็บให้ดูคร่าวๆ จะทำเสื้อแขนไขว้ นี่ค่ะแล้วก็จะกลิ้งตามตามกระดาษที่เราสร้างแพทเทิร์นนะคะอันนี้ก็จะทำแบบละเอียดนิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆมือใหม่ดู นี่ค่ะกลิ้งเลยค่ะตามจุดนะคะตามจุดที่เรา สร้างเลยนะคะ ตรงส่วนของชิ้นหลังเราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะว่าตรงไหนชิ้นหลังด้านหลังนะ ตรงแผ่นที่เราแยกออกมาตรงจุดนี้ห้าเซนเราจะเจาะตรงนี้เรากิ้งกิ้งเอาไว้นะคะนี่ค่ะกิ้งตัดตรงจุดนี้ห้าเซนนะคะ กิ้งเอาไว้ เพราะว่าเราจะเจาะตรงนี้เพื่อที่จะไขว้กันนะ นี่ค่ะ เพื่อนๆกดติดตามช่องเอาไว้นะคะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเวลาก้อยลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะคะเพราะว่าก้อยแบ่งปันการลง สร้างแพทเทิร์นตามหน้างานให้เพื่อนๆดูทุกวันค่ะจะได้ไม่พลาดตรงชิ้นหลังนะคะทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะคือชิ้นหลังเนาะ นี่ข้างแขนในส่วนของปลายแขนเราก็จะเจาะเช่นกันตรงจุดนี้ที่เราวัดมาห้าเซนจากจุดนี้ห้าเซนนะ นี่ค่ะ เรากิ้งตัดเอาไว้เลยนะคะกิ้งตัดเอาไว้เลย แขนเสื้อตัวนี้นะคะส่วนตัวก้อย ก็จะไม่กลับสาบตรงจุดนี้นี่ค่ะ จากจุดนี้เราจะกลับสาบถูกต้องไหมแต่ก้อยมองว่ามันแข็งอ่ะมันจะทำให้ผ้าหนาไปก็จะใช้เย็บริมจะเย็บริมบริเวณนี้ที่เราจะเจาะนี่ค่ะจะเย็บเย็บหายค่ะเย็บหายมาถึงตรงนี้ ปลายแขนแล้วก็ส่วนของด้านบนก็จะเย็บริมเล็กๆก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ในส่วนที่เราจะเจาะเป็นรูนะคะจะเย็บริมจะไม่ใช้กับสาบเพราะว่าเขาจะแลดูหนาอันนี้ส่วนตัวก้อยนะก็จะไม่กลับสาบถ้าเพื่อนๆจะกลับสาบก็แล้วแต่แต่ก้อยจะเย็บริมนะคะอ่าไปเรา ไปเริ่มเย็บนะคะอ่าเห็นไหมคะตรงจุดที่เรากิ้งก็คือจุดที่เราจะเจาะเพื่อที่เราจะไขว้แขนนะคะเพื่อที่เราจะไขว้แขนให้เข้า พันกันตรงปลายแขนแบบแขนแฟชั่นนะคะ ไปค่ะ ค่ะเรามาเริ่มเย็บเลยนะนี่ค่ะตรงปลายแขนนะคะตรงจุดนี้จะเย็บริมใช้เย็บริมเอานะคะเนี่ยเย็บริมแล้วก็จะเย็บตรงที่เราจะเจาะด้านบน นี่ค่ะมาเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเย็บริม ในส่วนของปลายแขนนะ เย็บเก็บริมเล็กๆค่ะ ที่ไม่กลับสาบเพราะว่ากลัวเขาจะหนานะคะก็เลยเลือกที่จะเย็บริม ในส่วนของด้านบนตรงจุดนี้นะคะ เราก็จะใช้เย็บริมระหว่างที่ ส่วนที่เขาจะเจาะนะคะตรงจุดนี้ แต่เขาโค้งคลิปเขานิดนึงนะคะ มีเสียงรบกวน กราบขออภัยนะคะก็ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอนะคะบางครั้งก็จะมีสะดุดบ้างนะคะไม่ว่ากันเนาะ ก็จะพยายามแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ตัดเจียนออกไปเลยนะคะเราก็เย็บอีกครั้งหนึ่งก็คือเย็บเก็บริมสองครั้งนะนี่ค่ะ พับเข้าไป ตรงจุดนี้ด้วยนะคะ พอเราเย็บเก็บริมครั้งที่สองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนๆไปรีดนะคะแต่ตัวนี้ก็จะไม่รีดนะ เราไปรีดตรงรอยที่เราเย็บมันย่นถูกไหมคะนี่ค่ะตรงจุดนี้เราไปรีดเลยรีดให้เรียบนะคะฉีดน้ำรีดให้เรียบเลยนะตรงจุดนี้ พอเรา เย็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะไขว้ นี่ค่ะ อันนี้ด้านนอกเนาะ นี่ค่ะ ไขว้มาแบบนี้ จับเย็บเลย ไม่งงนะเอาใหม่ อันนี้ด้านบน เดี๋ยวเพิ่น จะงงกันตอนนี้ตอนไขว้นี่ค่ะอันนี้ปลายแขนถูกต้องไหม ตรงนี้ปลายแขน นี่ค่ะตรงนี้ที่เราเย็บเจาะ นะคะ จุดนี้ ด้านบนนะคะไม่งงนะ ทีนี้เราจะมาต่อตรงกลางแขนที่เราตัดแยกตรงนี้ออกไปเราจะต่อเขานะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ จับพลิกนะคะปลายแขนจับพลิกมา นี่ค่ะ อันนี้ตรงหัวแขนนะเอามาจับวางนี่ค่ะ นี่เลย ปัก ต่อจะต่อกลางแขนนะคะ นี่เลย เราก็ดึงลงมาเรื่อยๆนะคะดึงลงมาเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรา เรากลิ้งเอาไว้ก็คือจุดที่ว่าเจาะห้าเซนตรงตรงจุดนี้ค่ะตรงที่เรา กลิ้งเอาไว้ที่ว่าห้าเซนนะ นี่ค่ะที่เราเย็บริม นี่เลย ตรงนี้ เขาจะเป็นย่อส่วนมันก็จะแลดูเล็กๆหน่อยนะแต่ถ้าเป็นสัดส่วนจริงอ่ะแขนเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะใหญ่กว่าเยอะเลย แต่ตัวเลขที่ก้อยบอกการแยกนะคะ ใช้ใช้ได้จริงนะ อันนี้แค่ก้อยแค่จะทำเป็นตัวอย่างคร่าวๆส่งไป กับแพทเทิร์นให้ลูกค้าดูนะคะแล้วก็เย็บ นะคะเย็บต่อกลางแขนเลย พอเราเย็บตรงกลางแขนตรงนี้เสร็จแล้วนะเจียนตะเข็บเขาออกให้เล็กหน่อยนะคะแล้วไปโพ้งนะไปโพ้งตรงจุดนี้นะ แต่ก็ไม่ได้โพ้งให้ดูนะ นี่ค่ะ ไปโพ้งนะอย่าลืมโพ้งนะคะ ถ้าเราตัดใส่เองตัดจริงๆแล้วเสื้อเราจริงๆเราจะต้องโพ้งนี่ค่ะ เราจะต้องไปโพ้ง สมมติว่าโพ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะดึงออกมาปลายแขนเสื้อเราก็จะไขว้แล้วปิด นะคะเขาจะเป็นปลายแขนเสื้อบิดไขว้ ตาม เป็นงานแฟชั่นนะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นรอนของเขานะคะอันนี้มันไซส์เล็กจะดูไม่ค่อยออกแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่อะมันจะดูออกเลยค่ะถ้าเป็นของจริงอะนะที่เราแยกสัดส่วนจริงอะเขาตรงนี้เขาจะห้อยเวลาเราใส่นะคะเขาจะเป็นถุงนะ แล้วก็เย็บต่อปลายแขนปกติของเราทั่วไปนะคะ อันนี้ก็แค่ทำให้ดูคร่าวๆแค่นั้นเองนะคะ ก็แค่ทำให้ดูคร่าวๆนะ ลองดูนะคะ ลองไปทำดูค่ะ เป็นแขนเสื้อแฟชั่น แขนไขว้ปลายแขนนะคะ แขนเสื้อแฟชั่น ต่อท้องแขนเสร็จเราก็ไปโพ้งตัดเจียนตะเข็บแล้วก็ไปโพ้งนะคะ แล้วก็ไปเข้ากับตัวเสื้อของเราได้เลย การทำ เสื้อแขนไขว้นะ แขนแฟชั่น หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้นะคะ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เวลาก้อยลงคลิปจะได้ไม่พลาดนี่ค่ะ ก็จะไขว้กันประมาณนี้ อันนี้ก็จะแลดูแปลกๆหน่อยเพราะว่าเป็นตัวย่อนะคะ เป็นแขนย่อส่วน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ